สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคณิตศาสตร์ by ครูกุ้ง ซึ่งในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของจำนวนจินตภาพ ค่ะสำหรับจำนวนจินตภาพ ถ้า x เป็นจำนวนจริงและ x น้อยกว่า 0 แล้วเราจะเรียกรากที่ 2 ของ x ว่าจำนวนจินตภาพ เช่น รากที่ 2 ของลบ1รากที่ 2 ของลบ2รากที่ 2 ของลบ3เป็นต้นนะคะ หรือนักเรียนสังเกตง่ายๆว่า รากที่ 2 หรือว่าสัญลักษณ์ square root ใดๆก็ตาม ที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างใน ยกตัวอย่างเช่น ครูให้เป็นรากที่ 2 ของลบ a ซึ่ง a ตัวนี้จะเป็นจำนวนใดๆก็ได้ ลักษณะกรณีที่รากที่ 2 ที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างในตัวนี้เราจะเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนจินตภาพใช่ไหมคะ ซึ่งเรารู้แล้วอยู่แล้วว่าถ้ามีลบข้างในเนี่ยเราไม่สามารถถอดรากที่ 2 ได้แน่นอน ยกตัวอย่างเช่น รากที่ 2 ของลบ4มีอะไรหรือมีจำนวนใดที่คูณกัน 2 ครั้งเราได้ลบ4ซึ่งมันไม่มี เมื่อไม่มีเราก็ไม่สามารถถอดรากที่ 2 ของจำนวนเหล่านี้ได้ เราจึงเรียกจำนวนเหล่านี้ว่าจำนวนจินตภาพ และจะเรียกรากที่ 2 ของลบ1ตัวนี้ว่า 1 หน่วยจินตภาพ และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว i เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ตัว i ตัวเล็กตัวนี้จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกต รากที่ 2 ของลบ1เขาบอกว่าแทนด้วยตัว i ใช่ไหมคะ ต่อไปรากที่ 2 ของลบ2หรือเราเรียกง่ายว่ารูทลบ2จะแทนด้วยตัวอะไร รูทลบ2ตัวเนี้ยมันมาจาก square root 2คูณกับ square root ลบ1ใช่ไหมคะซึ่งตัวนี้นะมองขึ้นไปข้างบนเลย ซึ่งรูทลบ1มีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็น i เพราะนั้นตัวนี้คือรูท2คูณกับ i มันก็จะมีค่าเท่ากับรูท 2i หรือนักเรียนมองง่ายๆว่ารูทที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เราเอาเครื่องหมายลบทิ้งก็จะเหลือเลขอะไรเอาออกมา เช่นรูทลบ3เอา3ออกมา แล้วเติมเครื่องหมายตัว i ใช่ป่ะแต่เราไม่ได้เอามาเฉพาะ3เครื่องหมายอะไรยังอยู่ square root ยังอยู่ใช่ไหมคะ เป็นรูทลบ2ก็เอารูท2มาคูณกับ i ถ้าให้มาเป็นรูทลบ3ก็เอารูท3มาคูณกับ i แล้วถ้าเป็นรูทลบ4ล่ะ ก็เอารูท4มาแล้วคูณกับ i ปรากฏว่าไอ้รูทลบ4ตัวเนี้ยมันดันถอดรากได้ใช่ไหมคะ อะไรคูณกัน2ครั้งได้4นั่นก็คือ2คูณ2แปลว่ารูท4ถอดรากได้เท่ากับ2แต่ตัว i ยังคงอยู่เห็นไหมคะปกติแล้วรูทที่ติดลบเราถอดรูทไม่ได้แต่ตอนนี้เราถอดรูทได้แล้วเพราะเราใช้จำนวน1หน่วยจินตภาพเข้ามาช่วย ต่อไปรูทลบ9ส่วน100เราก็เอาอะไรมาก่อนเอา square root 9ส่วน100มาก่อนแล้วก็คูณกับ i ซึ่ง i มันอยู่นอกรูท ต่อไป รูท9เราก็ถอดรูททีละตัวถอดรูทตัวเศษก่อนรูท9ได้3เพราะ3คูณ3ได้9รูท100ได้เท่าไหร่ได้10เพราะว่า10คูณ10ได้100แล้วก็คง i ไว้ก็จะได้เท่ากับ3ส่วน 10i เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนสังเกตดีๆแล้วเรื่องจำนวนจินตภาพไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะ ต่อไป ไปดูค่าของ i ยกกำลัง n บ้างเมื่อกำหนด n เป็นจำนวนเต็มบวก ให้สังเกตตรงนิยามของเขาก่อน เขาบอกว่าสำหรับ m เป็นสมาชิกของ i บวกยูเนียนกับเซตของ0 i บวกก็คือจำนวนเต็มบวกยูเนียนกับเซตของ0แสดงว่าค่าของ m เป็นจำนวน 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆก็คือจำนวนเต็มบวกแต่รวม0ด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆเห็นไหมคะน้อยกว่า0ได้ไหมไม่ได้เป็นเศษส่วนได้ไหมไม่ได้นี่คือข้อจำกัดของเขานะ ทีนี้ i ยกกำลัง 4m บวก1มีค่าเท่ากับ i ให้นักเรียนสังเกตคร่าวๆก่อนนะ i กำลัง 4m บวก2เท่ากับลบ1 i ยกกำลัง 4m บวก3เท่ากับลบ i i ยกกำลัง 4m เท่ากับ1และ i กำลัง0เท่ากับ1ตัวล่างตัวนี้ i กำลัง0เท่ากับ1มันมาจากไหนจำนวนใดๆก็ตามถ้ายกกำลัง0จะมีค่าเป็น1เสมอข้อนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วเนาะส่วนตัวข้างบน4ข้อ นักเรียนสังเกตเขามี 4m เหมือนกันหมดเลยมี 4m 4m แต่สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเลขข้างหลังใช่ไหม1 2 3ใช่ป่ะนั่นคืออะไรนั่นคือเศษของเขาเดี๋ยวลองไปดูนะว่าเศษของเขาความหมายของที่ครูบอกเนี่ยว่าเศษของเขามันคืออะไร อย่างเช่น i กำลังหนึ่ง i กำลังหนึ่งมีค่าเท่ากับ i i กำลังหนึ่งเท่ากับ i i กำลังสองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งตามเศษของเขาเลยสังเกตนะเศษข้างหลังอ่ะ i กำลังสามมีค่าเท่ากับ ลบ i แปลว่าถ้า i กำลังสี่ก็ต้องมีค่าเท่าไหร่ ก็ต้องมีค่าเท่ากับ1ตัวล่างสุด แล้วตรงเนี้ย ถ้าเขาต้องการหา i ที่ยกกำลังมากกว่านี้จะหายังไง ตอนนี้ได้กำลัง1 2 3 4ถามว่าแล้วถ้าเป็น i กำลัง5ควรจะเป็นเท่าไหร่ i กำลัง6ล่ะ i กำลัง7ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตเขาให้มา i กำลัง 4m บวก1 i กำลัง 4m บวก2ข้างหน้ามี4แสดงว่าตรงเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับวิธีหาค่ายก i หาค่าของ i ยกกำลัง ต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นให้เราเอาเลข4นำ4ไปหาร เลขชี้กำลัง นักเรียนสังเกตนะนำ4ไปหารเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นถ้าเอา4ไปหาร 4m 4m หาร4 4ตัด4ได้มันก็คือการหารลงตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหารลงตัวมันจะมีค่าเป็น1แต่ถ้าหารแล้วเหลือเศษ1ตัวนี้คำตอบเป็น i อันนี้ เหลือ เศษ1ต่อไปถ้าเหลือเศษ2คำตอบเป็นลบ1นี่ ถ้าเหลือเศษเป็น3คำตอบเป็น ลบ i เหลือเศษ4มีไหมไม่มีอันนี้คือ หารลงตัว เพราะฉะนั้นถามว่า ถ้าเขาให้มา i กำลัง5ลองดูนะ i กำลัง5นักเรียนก็เอา4ไปหาร5ใช่ไหมลองดูนะ5ตั้งหารด้วย4 4 1 4ลบเหลือ1แปลว่าเศษ1พอเศษ1ตรงกับอะไรตรงกับตัวนี้ใช่ไหมเศษ1ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ i นี่นะนี่ตัวนี้ดูให้ดีๆนะคำตอบมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ต่อไปถ้าเป็น i กำลัง6ล่ะ i กำลัง6ก็6หารด้วย4 4 1 4เหลือเศษ2เหลือเศษ2นักเรียนก็ไปดู 4m บวก2คำตอบเป็นลบ1ถ้าเป็น i กำลัง7เศษเท่าไหร่เศษ3ก็จะได้ลบ i i กำลัง 8 หารลงตัวคำตอบคือ 1 บางคนเขาก็ใช้วิธีนับแบบนี้เศษนะ นับแบบนี้ 1 เศษ 1 เศษ 2 เศษ 3 เศษ 4 เศษ 5 เศษ 6 เศษ 7 เศษ 8 นับวนไปเรื่อยๆ ไปตกตรงไหนก็ได้คำตอบ แต่ถ้าเขาให้เลขมาเยอะล่ะ เช่น i ยกกำลัง 101 อย่างเงี้ย เราก็ต้องนับไป101ครั้งเนี่ย ซึ่งมันจะเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา 4 ไปหารล่ะ 101 หารด้วย 4 4 2 8 ลบเหลือ 2 ใช่ไหมชัก 1 ลงมา 4 5 20 ลบเหลือ 1 เศษ 1 เราก็จะได้คำตอบคืออะไรทันที คือ i มันก็จะทำให้เร็ว มีขั้นตอนเราสามารถลัดขั้นตอนในการหาคำตอบได้ หรือทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันแล้วแต่เทคนิควิธีการทำของนักเรียนเลย ใครถนัดนับนักเรียนนับวนไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 ใครถนัดหารเลขนักเรียนก็หารเลขไป ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนจะได้รู้จักวิธีการหาค่าของ i กำลัง n และวิธีการหาค่าของหน่วยจินตภาพ นะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ ก็เป็นการเรียนวิชาพื้นฐานในครั้งที่ 3 แล้ว ก็จะให้นักเรียนได้ฝึกในการเขียนจำนวนจินตภาพที่กำหนดให้อยู่ในรูป 1 หน่วยจินตภาพ ก็คือในรูปของจำนวนที่มีค่า i มาด้วยนั่นเอง และในข้อที่ 2 ให้นักเรียนหาค่าของ i ยกกำลัง n ตรงนี้นะคะ ถ้าหากดูแล้วนักเรียนยังเกิดความสงสัยหรือไม่เข้าใจ นักเรียนลองย้อนไปดูคลิปใหม่ได้ หรืออาจจะติดต่อครูตามช่องทางที่กำหนดให้ตรงนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ